สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์แรม สิบห้า ค่ำเดือนแปด ปีมะเสงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของผู้นำจิตวิญญาณของประเทศกัมพูชาที่กำลังสร้างปัญหาให้กับกองทัพและประชาชนคนไทยรวมทั้งประชาชนชาวกัมพูชาจากการเปิดศึกชายแดนวันนี้จะเป็นดวงชะตาของสมเด็จฮุนเซนหรือ ฮุนบุนานอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ สมเด็จฮุนเซนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกัมพูชามีบทบาทสำคัญที่ทำให้เกิดการประทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด นะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งพลเรือนและทหารรวม สิบสี่ รายบาดเจ็บ สี่สิบหก รายรวมถึงความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินประชาชน สี่ จังหวัดชายแดน ฝ่ายไทยถูกโจมตีเกือบทุกส่วนรวมถึงสถานที่ที่ไม่ใช่สมรภูมิทางการทหารเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนชุมชนร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน อันถือว่าเป็นการละเมิดหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งกำหนดให้การโจมตีการกระทำได้เฉพาะเป้าหมายทางการทหารเท่านั้นจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในการใช้อาวุธโจมตีพื้นที่ต้องห้ามฝ่ายกองทัพไทยได้ขอร้องให้ฝ่ายกัมพูชาหยุดการกระทำที่เป็นการละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากล ขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน สมเด็จฮุนเซนหรือฮุนบุนานเกิดวันที่ ห้า สิงหาคม สองสี่เก้าห้า ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า ปีมะโรงอายุปัจจุบันคือ เจ็ดสิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือนกับ ยี่สิบ วันนะครับขาดอีก สิบเอ็ด วันก็จะครบ เจ็ดสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับขาดอีกสิบวัน สิบเอ็ด วันก็จะครบ วันเกิดนะครับมาดูช่วง เจ็ดสิบสาม ย่าง เจ็ดสิบสี่ กันนะครับราวๆสิงหาหกแปดถึงสิงหาหกเก้าบริวารในทางทักษะกระทบนาวังในอังควิชามีเกณฑ์เดินทางไกลหรือมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในช่วงชีวิตอายุในทางทักษะกระทบพีนะอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยสุขภาพหรือความเลวร้ายเข้ามาอยู่ในช่วงของชีวิตเดชในทางทักษะกระทบอริจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคตำแหน่งหน้าที่การงานเดชในทางทักษะกระทบมหาอุบาทในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นในดวงชะตา เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับอุตสาหะในทางทักษะกระทบสุภะจะมีความยากลำบากในการบริหารจัดการในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเช่นกันในช่วงอายุจรนี้ที่หนักสุดก็คือตนุเป็นการลักินีไปกระทบวินาศจะมีความเลวร้ายเกิดขึ้นในดวงชะตาเกี่ยวกับความลับลมคมในสิ่งที่ไม่คาดคิดการลักินีไปกระทบมัชฌิมาและมหาโจรในอังควิชาจะมีความผันผวนในเรื่องของความไม่เป็นมงคลการโดนโกงการถูกหักหลังเกิดขึ้นในดวงชะตาช่วงอายุจรนี้ด้วยมรณะเป็นสีไปกระทบพันธุมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานหรือเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศ ร่วมอยู่ด้วยมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของสมเด็จฮุนเซนช่วงอายุ เจ็ดสิบสาม ย่าง เจ็ดสิบสี่ คือราวสิงหา หกแปด ถึงสิงหา หกเก้า มีเกณฑ์เดินทางไกลหรือมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในช่วงของชีวิตอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยหรือความเลวร้ายจะมีปัญหาเกี่ยวกับ อุปสรรคความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีความยากลำบากในการบริหารจัดการและมีความเลวร้ายเกี่ยวกับความลับลมคมในสิ่งที่ไม่คาดคิดจะมีความผันผวนในเรื่องของความไม่เป็นมงคลโดนโกงโดนหักหลังมีเกณฑ์จะย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศ ร่วมอยู่ด้วยท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของสมเด็จฮุนเซนในช่วงชะตานี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือมีความพลัดพรากเรื่องการเจ็บป่วยมีความเลวร้ายเข้ามาในอยู่ในช่วงชีวิตรวมทั้งปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคตำแหน่งหน้าที่การงานความไม่เป็นมงคลความลับลมคมในสิ่งที่ไม่คาดคิด จะมีความผันผวนโดนโกงถูกหักหลังรวมทั้งมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศถ้าให้คำจำกัดความในดวงชะตาก็คือสมเด็จฮุนเซนมีโอกาสที่จะโดนปฏิวัติหรือถูกโค่นจากอำนาจและลี้ภัยในต่างแดน ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮง และห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ